สวัสดีครับลุงรัสคอหมูย่างครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งวิธีการติดเตาถ่านครับ อุปกรณ์มีไส้เทียนครับไส้เทียน ปืนยิงแก๊สครับยิงครับ ง่ายๆครับพี่น้อง ถ่านวางครับ วางรอบๆครับ ใส่ถ่านแบบใด จั่งสิย่างหมูงามครับ ถ่านต้องถ่านแข็งไหม้เนื้อแข็งจักหน่อยครับ ใส่ถ่านประมาณสามถุงครับ ไฟเริ่มติดแล้วครับ ง่ายๆครับ ครับผมถ้าเราต้องการด่วนครับเรามีตัวช่วยครับพัดลมครับ พัดลมครับเป่าเข้าไปเลยครับ จะได้ติดไวครับติดไวขึ้น เริ่มติดแล้วครับ